สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานเกี่ยวกับการเปิดปิดไฟอัตโนมัติด้วยเสียง โดยมีสมาชิกในกลุ่มจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/12 ดังนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพานุยัตเลขที่3ครับ
สวัสดีค่ะลลดาบุติกุลเลขที่ 28 ค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชราหนูเรืองเลขที่ 30 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยนิสาหนูเบี้ยงเลขที่ 36 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสริยาเจริญเลขที่ 40 ค่ะ
ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยนะคะ
อันไปเปิดไฟให้หน่อยดิมืดเนี่ย
ไม่เอาเล่นเกม
เล่นเกมอยู่เหมือนกัน
ไม่เอาขี้เกียจเอาไปเปิดเลย
ไปเปิดให้หน่อยแป๊บเดียวเองเนี่ย
ไม่ไม่ไม่เอาไปเปิดเอาไปเปิด
โอ้
ขี้เกียจเดินไปเปิดไฟมันอยู่ไกลอ่ะ
ทะเลาะอะไรกันทำไมไม่เปิดไฟล่ะ เดี๋ยวสายตาเสียนะ
เล่นเกมอยู่ขี้เกียจไปเปิดไฟอ่ะ
เราพอจะมีวิธีนะ ถ้าอยากเปิดไฟแต่ขี้เกียจลุกขึ้นไปอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
เราก็จะนำเทคโนโลยีในปัจจุบันมาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์นวัตกรรม เปิดปิดไฟอัตโนมัติยังไงล่ะ
งั้นเราไปทำกันเลย
วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ 1. หลอดไฟ LED 12 โวลต์ 2. บอร์ด Arduino Uno R3 3. เซ็นเซอร์ตรวจจับเสียง 4. บอร์ดรีเลย์ 5. แจ็ค DC ตัวเมีย 6. ไมโคร USB 7. สายต่อวงจร ตัวเมียตัวผู้ 8. สายต่อวงจร ตัวผู้ตัวผู้ 9. อะแดปเตอร์ 10. กระดานไม้อัด 11. เทปกาวสองหน้า วัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์บ้านจำลองมีดังนี้ 1. ไม้ไอศกรีม 2. คัตเตอร์ 3. ปืนกาว
ขั้นตอนวิธีทำมีดังนี้ ต่อสายวงจรเข้ากับรีเลย์ โดยมีสายสีเหลือง เขียว น้ำเงิน แล้วนำมาต่อเข้ากับบอร์ด Arduino R3 โดยที่สายสีเหลืองต่อเข้ากับฝั่งดิจิตอล PWM เลข 2 สายสีเขียวต่อกับฝั่ง Power 5 โวลต์ สายสีน้ำเงินต่อกับฝั่ง Power GND ต่อมา ต่อสายวงจรเข้ากับเซ็นเซอร์เสียง โดยมีสายสีส้ม น้ำตาล แดง แล้วนำมาต่อกับบอร์ด Arduino R3 โดยที่สายสีส้มต่อกับฝั่ง Power GND สายสีน้ำตาลต่อกับฝั่งดิจิตอล PWM เลข 5 สายสีแดงต่อกับฝั่งพาวเวอร์ 3.3 โวลต์ นำสายไฟมาต่อกับอะแดปเตอร์เชื่อมขั้วบวก แล้วนำไปต่อกับรีเลย์ช่องกลาง จากนั้นนำสายไฟสีแดงไปต่อกับหลอดไฟ มาเชื่อมกับรีเลย์ช่องล่างสุดของรีเลย์ จากนั้นนำสายไฟสีดำของหลอดไฟไปต่อกับอะแดปเตอร์เชื่อมขั้วลบ
ขั้นตอนการเขียนโค้ด
พูดดัง
เปิด เปิด ปิด